ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็ พบกับผมเช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านซ่อมอีกแล้วครับท่าน นะครับ วันนี้กับภารกิจใหม่ นะครับ กับภารกิจใหม่นะครับ วันนี้เราจะนำ ไอ้เจ้า ไอ้312ครับ 312D นะครับคันนี้ของคุณพี่บรรจงนะฮะเราจะทำการเอาไปซ่อมนะครับ ซ่อมบำรุงเด้อนะครับหลังจากที่ ไฟแนนซ์นะครับ อนุมัติเรียบร้อยไม่ใช่สิคันนี้ของคุณพี่ซื้อสดนะส่วนไฟแนนซ์ของคุณพี่ปัญญานะครับนี่ของพี่คุณพี่ปัญญาอีกคันนี้ นี่นะครับคันแท็กใหญ่ นะครับ ZX 120-3อันนี้ก็ไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นะครับ เอกสารมานะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเรานำตัว 120 ไอ้ CAT 312ไปก่อนเนาะ นะครับเดี๋ยวเรา 312D คันนี้ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ ของคุณพี่บรรจงนะครับ ตอนนี้จะเดินทางไปวัน อันนี้เราจะเดินทางไป เดี๋ยว อันนี้คุณพี่ซื้อผ่านระบบธกสนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บนึง นะครับเพราะเมื่อวาน มีส่งให้ ที่เขาอยู่ พี่บรรจง คุณพี่บรรจงจะเดินทางไปขอนแก่นครับอำเภอ โคกโพไซ นะฮะตำบลทรัพย์สมบูรณ์นะฮะนี่ นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่สวยครับนี่ นะครับช่องลงช่วงล่างนะครับนี่ เป็นไงครับเป็นไงสวยสวย นี่ ช่วงล่าง นี่ เป็นไหนครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นอาพิเศษเลยนะครับ นี่ครับ เป็นอาพิเศษนะครับนี่ มีไฟส่องสว่างมาเรียบร้อยครับนี่สวยสดงดงามนะครับใบแท็ก ครับใบแท็กเป็น70 เซนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมยางแต่ผมจะยาง ไปให้ ท่านผู้ชมได้ชมก่อนนะฮะก่อนที่เราจะทำการ ไปทำการตรวจเช็คเนาะครับว่ารถมาสวยๆแบบนี้ ทำไมเราต้องรื้อ เยอะแยะมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่นะฮะนี่ แต่ที่เนี่ยเด้อ นะครับ เบาะขาด นี่ครับเบาะนี้ต้องซ่อมให้ใหม่เด้อ นะครับนี่ นี่ครับ โอ้น้ำมันโซล่ากับเบิร์ดบานพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตูครับโอ้ย แต่มันยังคงไม่หมดเร็วหรอกเนาะเพราะว่าผมก็ เพิ่งเติมไปนะครับ อันนี้เราเร่งอยู่ที่2ครับ ขึ้นเครื่องหมายปั๊มโซล่าหมดครับแป้นไดเตอร์ได้ทำนี่ ครับวันๆเราก็จะโอ้ ขออนุญาตเร่งอีกทีครับ3 ขีด เอาไว้อยู่วันนี้เอาไว้อยู่ว่าอามเนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวโอ้ control ซับอีก เป็น control ซับครับ เดี๋ยวขอหลบ เราจะลอดใต้สองทางกันครับ โอ้ขับรถมือเดียวเลยครับ ก็จะนั่นหน่อย ผลบ่ ผลบ่ ผลครับ ผลอยู่ ครับ เราก็จะเดินไปที่โรงซ่อมนะเพื่อจะไปเตรียมให้ กับทีมพี่ช่างนะครับวันนี้ก็2 คันครับ2 คันเบาๆนะครับก็ 312D คันนี้นะครับแล้วก็ ZX 120-3 ที่เราคันนี้ไปเสร็จแล้วเราก็จะ เอา ZX 120-3 มานะครับเดี๋ยว อึ๊บนะ เดี๋ยวครับ อึ๊บนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า นี่ เอารถเราสวยแค่ไหนนะครับนี่ครับก็คือพูดง่ายคือรถมาเดิมๆนะครับนี่ นี่นะครับ เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ สวยนะครับอันนี้คือมาเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินนะฮะไปที่โรงซ่อมนะเพื่อจะทำการตรวจเช็คใหญ่ๆให้เลยนะฮะนี่ นะครับ สีสันมาสวยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบอาร์ม พิเศษนะครับนี่ ดูครับไม่ผูเด้อนะครับช่วงลงช่วงล่างนี่สวยกริบเลยครับนี่ดูอาร์ม นี่บุ้งกี โอ้ตัวนี้เป็นบุ้งกีใหญ่นะครับเป็นบุ้งกีใหญ่ นี่ เป็นบุ้งกีใหญ่เลยนะครับนี่ เป็นบุ้งกี6 ฟันนะฮะนี่ ใหญ่ๆสวยๆครับนี่ แล้วเราก็จะทำการเสริมข้างแล้วก็ทำการตรวจเช็คระบบซีลกระบอกให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ นะครับนี่สวยครับนี่ นะครับ ดู สวยมากครับนี่มีไฟส่องสว่างนะครับ นี่ อุ้มอาร์มนะครับไม่มีร้าวนะครับผมนี่ สวยสวยใบแท็กครับใบแท็ก นี่ ใบแท็ก70 เซนครับหนาๆครับหนาๆ นี่ ครับใบแท็กหนาๆครับ ช่วงล่างนะครับเฟรมนะครับเฟรมก็ยังสวยอยู่นะครับอันนี้เป็นรอยแค่ก่อนแค่นั้นเองนะครับอันนี้ไม่ใช่สนิมลึกนะครับเพราะว่าเนื้อเฟรมยังเหลือเยอะอยู่นะครับนี่ ครับเนื้อเฟรมเหลือเยอะอยู่นะครับ หนาๆครับ ช่วงล่างนะครับยังไม่ผุเลยนะครับ ใหม่ๆครับ เรามาดูชั่วโมงการทำงานดีกว่า โอ้ลมเที่ยงเนาะ ครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 11,636 ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นรถอยู่ที่เมืองเหนือนะครับเมืองโคมาโคไมครับน้องเขาก็จะ มาเยอะหน่อยนะครับนี่ นะครับกับรถ ชั่วโมง 11,000 นะฮะสภาพแบบนี้ นี่ท่านดูได้เลยครับนี่ ว่า สวยๆอย่างนี้แต่ไมล์ยังเยอะอยู่นะครับแต่ก็คืออย่างที่บอกไปครับบางนาเราไม่มีระบบกอไมล์ นะครับโอ้ผู้ใดเนาะ โอ้เดี๋ยวนะครับพอดีบอสโทรมานะครับต่อครับต่อ นะครับก็อ่ะ เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูกันพอหอมปากหอมคอครับเดี๋ยวเราจะเดินไปโน่นนะฮะเดินไปที่ แผนกซ่อมนะครับเดี๋ยวเราไปลงโน่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเอาอีกคันนะครับเราจะมาเอากันอีกคัน นะครับนี่ไม่ได้ตอนนั้นอยู่โดนไม่ได้ครับเดี๋ยวน้ำมันหมด เดี๋ยวเราจะใส่เต่ากระต่ายไปเลยนะฮะ โอ้ขึ้นยากเนาะบ้านนี้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอ๊ะ นะครับเร่ง 5ไปเลยครับ ยกครับ แต่ช่วงล่างยังดีครับยังแน่น กระต่ายครับ โอ้ เอาสองเลยมาเลยนี่ โอ้มาฐานแน่ ไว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  นั่นละนั่นละแจ๋วแจ๋ว โอ้ นะฮะโซ่อันนี้เป็นโซ่จากญี่ปุ่นนะครับโซ่ที่เรายกของเนี่ยถ้าเป็นโซ่ตามบ้านเราเนี่ยไม่น่า ไม่ แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ใช้แบบนี้นะเพราะว่าการรับน้ำหนักของโซ่เขาจะ ไม่นะอันนี้คือเราซื้อมาจากท่าเรือนะครับโซ่ตัวนี้ นะครับก็แล้วก็ตะขอ นะ <laughs> นะฮะเราก็ไปต่อเราต่อนะเดี๋ยวน้ำมันเราจะหมดครับเนี่ย มันบอกแล้วว่า น้ำมันของเจ้าเหมือนใกล้หมดแล้ว อย่าลืมอะไรเก่าไปด้วยเด้อ อะไรเก่าเด้อ นี่ครับ โอ้ เบาๆครับ4พอ เราก็จะมาจอดรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผม ขอตัดเป็นเต่าก่อน เพราะเวลาเลี้ยวมันจะง่ายนะ วันนี้ก็ของคุณพี่บรรจงนะฮะ มือหนึ่งถือไม้ถ่าย มือหนึ่งขับรถก็จะไม่ถนัดเท่าไหร่นะ ดับดับดับครับ เดี๋ยวน้ำมันหมดนะ ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ จึ๊บ <laughs> ยังไงผมก็รอดครับ <laughs> แต่คนที่มารับช่วงต่อนะ อ้าวน้องไม่มีไฟติ โอ้ ใครที่มารับช่วงต่อนะครับ ก็จะต้องเติมน้ำมันแต่ก็คงไม่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปถอดถังล้างครับ อันนี้ก็มาถึงมือลงซ่อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราต่อไปก็จะไปเอาฮิตาชิ ZX ZX เสร็จนะครับก็ต่อครับ สิทธิ์ทำอะไรน้อง สิทธิ์ไปขับฮิตาชิไหมพี่หน่อยเดี๋ยว
อะไรครับ
ฮิตาชิ แล้วก็เข้ารูเลยนะ น้องฮิตาชิโน่นแล้วเอาเข้ารูเลยนะ มา เนี่ยเดี๋ยวเอาเข้าเดี๋ยวเราเข้าช่องนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะฮิตาชิเข้าทำนะฮะ นี่ วันนี้ก็แน่นหนากันอยู่นะฮะนี่ก็มุงกีตอนนี้เหล็กไม้เมตรครับเหล็กไม้เมตรเหล็กไม้เมตรอันนี้เราสั่งมาเทพื้นนะ อาจารย์มาจะเคลียร์งานที่ออฟฟิศครับ <laughs> เอาอาจารย์จะทำรีสอร์ทอะไรเนี่ย จะทำรีสอร์ท จะทำอะไรเนี่ยเหรอนึกว่าไอ้นี่นึกว่าจะทำไอ้เตียงนอนรีสอร์ทไงก็ดังๆไงอาจารย์นะนี่อาจารย์ก็จะไปทำเรียกอะไรอ่ะ ไอ้รางประตูนะวันนี้เราทำรางประตูใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะติดประตูรีโมทนะครับเพราะว่ามันหนักนะฮะยามอายุเยอะนะฮะนี่นะครับเราจะไปนำเจ้า ZX 120-3 ครับ นี่ครับรถเราก็มีอยู่หลายรุ่นนะฮะ อันนี้ก็จะเดินทางไปมหาสารคามเดินทางไปมหาสารคามครับนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะอีกคันหนึ่งก็จะไปเจริญกรุงนะฮะกรุงเทพใกล้ๆนะครับ ส่วนตัวนี้มาใหม่ครับนี่นะครับ บูม15 เมตรครึ่งนะฮะเราจะมาเอาเจ้าตัวนี้ ZX 120-3 ครับ แท็กใหญ่นะฮะมาพร้อมกับระบบลายหัวเจาะนะครับ โอ้แต่ตัวนี้ต้องพ่วงแบตนะฮะ นี่ต้องพ่วงแบตครับ ต้องพ่วงแบต นี่นะครับเราจะเอาคันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพ่วงแบตก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมเอาเอ้ย พ่วงไปเลยนี่ก็ได้นี่นะมือหนึ่งเราก็ถือได้เนาะ ไปแล้ว นะฮะนี่แบตเตอรี่ของเรานะฮะเมื่อกี้นี่เราอยู่นี่ นะครับบรรยากาศดีนะครับเดี๋ยวเราจะ แบตเตอรี่ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ พี่ซีด คันแท็กใหญ่น้อง ต้องติดเครื่องไว้สักคราวเด้อ ไม่แน่ใจว่าแบตน้องเขายังมี กี่เปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ก็เป็นของคุณพี่ปัญญานะฮะเป็นของคุณพี่ปัญญานะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าซ่องตรงนั้นเลยนะเพราะว่าคุณพี่ต้องการด่วนเลยนะครับด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะครับตัวนี้ก็ ขอแนะนำนะฮะตัวนี้เป็นใบแท็ก70 เซนนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบ อย่าง ตัวนี้มาพร้อมกับระบบรายหัวเจาะนะครับโอ้ ตัวแท้นะครับนี่ ครับมีระบบลายหัวเจาะมาด้วยนะครับนี่ นะครับ ZX 120-3 นะครับตัวนี้เป็นซีเรียนสูงนะฮะตัวนี้รถปียังวะซิด โอ้สองลางงามแห้ง ปี 2012 นะครับนี่เบอร์เดิมเบอร์ดูครับนี่ดูช่วงล่างครับนี่เป็นไงครับ แบบสวย แต่ที่ตามติด มันใส่รหัสมาจากพีเซสพีเซสมันมีรหัสว่าพีเซส พีเซส พีเซสมีรหัสว่าพีเซส
บ่ขึ้นได้หรอ
ฮะขึ้นบ่ จะฟ้าบิดสตาร์เปิดไว้กุญแจเป็นกุญแจชิปนี่พีเซส มันไม่มีไฟพี่ซีต้องเปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะพี่ซี บอกว่าให้เปิดอย่าฟ้าสตาร์ทเปิดเอากุญแจเสียบแช่ไว้ก่อน
แช่ไปอยู่
ปิดสวิตช์ก่อน เสียบแช่ไว้น้อง มันกุญแจมันมีสองแป๊กนี่เปิด เปิดวิก นะ ฮะ
สามแก๊ก
ขึ้นบ่ มันขึ้นรูปอะไรไหม มันต้องมี
ขึ้นรูปน้ำมัน
น้ำมันอะไรเอ่ย เดี๋ยว โอ้ย เป็นเปล่าซิด อย่าเฝ้าออกอย่าเฝ้าออกติดเครื่องไปสักข้าวกัน นะเพราะว่าน้องเขาแบตหมดนะฮะ เพราะว่ากุญแจนะครับถ้ารุ่นใหม่ๆจะเป็นกุญแจมีชิปนะฮะอันนี้กุญแจมีชิปนี่เราต้องพอถ้าสมมติว่ารถไม่มีแบตเลยนะครับเราต้องเอาแบตเตอรี่นะครับแบบนี้แล้วก็ พ่วงแล้วก็แช่ไว้สักพักนะฮะให้น้องเขาติดเครื่อง รันแล้วเราก็ไปเดินดูความเรียบร้อยดูน้ำมูกน้ำมันรอ นะฮะนี่ ก็ทิ้งไว้ประมาณสัก นาที นะครับนาทีหรือว่า50วิก็ยังดี30วิก็ยังดีนะให้มันปั่นนะแล้วก็พอน้ำมันพอระบบไฟมันเดินสวยแล้วเราก็แบตเตอรี่ออก นะฮะเอาแบตเตอรี่ออกเลยน้อง นะฮะ นี่ครับสวยเลยนะครับเนี่ยโอ้คันนี้ คุณพี่ปัญญาว่างามแต่เอา แสดงว่าแบตเตอรี่ไม่พอ นะครับเอาไหมน้อง ไม่ได้ไปไหนแน่เธอติดเครื่องทิ้งไว้นี่แหละเร่งเครื่องแหน่
สงสัย
ตัดออโต้ออกด้วย ปุ่มแรก ปุ่มที่หนึ่งหมุนกลับมาทวนเข็มนาฬิกา ปุ่ม นะครับ ปุ่มแรกไอ้น้อง นะครับ เดี๋ยวเราอุ่นเครื่องไว้สักพักนะครับ ติดเครื่องไว้สักพักก่อนนะฮะ ครับก็ หลังจากที่เราก็ สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ครับแป๊บหนึ่งนะครับก็เป็นนั้นว่าได้แล้วนะฮะ ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาดูระบบภายในกัน ให้ พนักงานพ่วงแบต พนักงานพ่วงแบตมันไปไหนไม่รู้เลย นะ เดี๋ยว นี่ครับดู อันนี้นะครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ นี่ 7,157 ชั่วโมงเอามาแล้ว มึงอย่างมึงไปอย่างนี้มาราคาเจ้าดิ ไป ไปขุดเอา วางไปใส่ เย็นนี้ทีมงานเราจะมีต้มไก่นะฮะนี่ พี่น้อง เห็ดคือ มองซ้ายมองขวา บ่มีคนครับบ่มีคน สีคือบ่ฟังทีสี
กาวันนี้
ฮะ
กาวัน
ว่าจำเป็นต้องออนกันได้ ฮะ ได้อยู่ปะ เออพ่อเออแจ๋วพอแล้ว กบไว้กบไว้เออ เคลียร์เคลียร์เออจ้วงดินให้มันพุยๆนะมันจังหามันจังไปไว้ เออพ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 อเออเออพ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 อ พอแล้วพอแล้ว เออ นะฮะก็
ไก่ว่าเห็นตัวอยู่หาขาไปทาง
ยังก็
ไก่ว่าเห็นตัวอยู่หาขา
ตะไคร้ได้ยังครับตะไคร้ได้ยัง
ตะไคร้ยกหนามีเต็มเลย
แล้วตะไคร้มีเหรอพริกมียังพริกมียัง
ขาดตะไคร้
ขาดตะไคร้ ไปไปไปย่างไปเร็ว นะก็เดี๋ยวเราจะเดินไป นะครับ นี่ วันนี้ก็อยู่กันครับบรรยากาศนะฮะ ตอนเย็นๆนะฮะนี่นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ก็ที่กำลังมองหานะครับ สินค้า หรือว่ารถขุดนำเข้านะฮะจากญี่ปุ่น 100%นะฮะเรามีหลายตัวนะที่ยังไม่ได้ขายก็มี 312E SK 120 IS SK 125นะครับ 312D 135 120 รุ่น 8 ZX 120-3 ส่วนคันนี้ขายแล้ว นะครับนี่ นี่ครับดูสภาพ สภาพ สวยเลยนะครับ สวยสวย นี่เราอยู่ที่ลานกว้างครับ มีสินค้ามากมายนะฮะ นี่ วันนี้ก็ สองคันครับ กับภารกิจนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องเขานำรถนะครับ ไปซ่อมก่อนนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีคิวคันไหนหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ รถขุดนะครับนำเข้าแท้ๆ จากญี่ปุ่น 100%นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับ บริษัทบางนาแทรคเตอร์นะครับ เรามีสินค้ามากมายนะ ให้ท่านเลือกชมนะฮะ เลือกชมเลือกซื้อนะฮะเลือกหานะฮะนี่ดูครับ นี่เยอะมีทั้ง 320 320 SK 135 นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ กับผมโจ้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ